กลับมาอีกครั้งสำหรับ map Dead Rails นะครับผมวันนี้ผมมากับแขกรับเชิญพิเศษนะครับผมนั่นคือคุณ GG และคุณ XD นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวนี้วันนี้คลิปเราจะเป็นยังไงจะวายป่วงแค่ไหน หรือเราจะชนะกันไหมก็ เข้าไปรับชมรับฟังได้เลยครับ พอเริ่มเกมมาเนี่ยพวกผมก็ได้ทำการคุยกันว่าเพราะเราเนี่ยจะวางแผนอะไรยังไงพวกเราจะทำอะไรกันบ้างเนี่ยแล้วก็ใครจะซื้ออะไรบ้าง ซึ่งผมเนี่ยได้รับหน้าที่ในการไปซื้อถ่านนั่นเองนะครับผมก็ได้ทำการเดินไปซื้อถ่านนะครับ ส่วน XD เนี่ยเขาก็จะทำการ เอาทองไปนะครับ เพื่อเขาจะไปซื้อของนั่นเองนะครับผม แล้วที่ในคลิปนี้นะครับผมขอเรียก XD ที่ได้รับเชิญมาเนี่ยว่า XD แมวนะครับผมโอเคนะครับผม หลังจากที่ผมได้ถ่านเนี่ยผมก็ได้ทำการ พยายามที่จะเอาถ่านเนี่ยไปใส่ในรถไฟนั่นเองแหละครับผม พอพวกเราเตรียมตัวอะไรเสร็จนะหลังจากนั้นพวกเราก็ทำการออกเดินทางกันเลย Let's go หลังจากนั้นพวกเราก็ได้ทำการออกเดินทางกันนะครับ หลังจากนั้นพวกผมเนี่ยก็ได้ทำการเจอทองนั่นเอง ซึ่งXD จะเป็นคนเอาทองไปนะครับผม หลังจากนั้น XD บอกอู้ตัวอะไรอ่ะ พวกเราก็ได้ทำการเจอหมาป่าเดียวดายนั่นเองนะครับ พวกเราก็ได้ทำการสังหารมันไปนะครับ โดยที่มันมีด้วยกัน2ตัวนั่นเองครับ น่าจะเป็นพี่น้องกันนะครับผม หลังจากนั้นพวกเราก็ทำการตีทองกันนะครับ โดยที่เราก็จะให้ GG เนี่ยเข้าไปที่บ้านหลังใกล้ๆนะครับ ซึ่งGG เขาน่าจะชอบสมหมานะครับเขาก็เลยเอาสมหมาไป หลังจากนั้นพวกเราก็ทำการเดินไปฟาร์มของนะครับ ซึ่งคุณ GG เขาบอกว่า โอ้มีซอมบี้แค่ตัวเดียวแถมยังเกลืออีกด้วย ผมก็เลยทำการได้การเก็บของทั้งหมดที่ผมคิดว่ามัน น่าจะเอามาเป็นเชื้อเพลิง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญได้ครับ ผมก็เลยทำการขึ้นรถไฟแล้วก็ทำการเดินทางต่อนั่นเองละครับผม หลังจากนั้นพอเราขี่มาได้สักแป๊บหนึ่งหลังจากนั้นพอเราก็ทำการเจอกับร้านอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่ง XD เขาบอกว่าเป็นร้านปืนหรือเปล่าผมก็จำไม่ได้นะครับ แต่น่าจะไม่ใช่ หลังจากนั้นเราทำการเจอกับพี่ตัวเขียว2ตัวครับ ซึ่งมันก็ทำการยีหน้าผมไปหลังจากนั้นผมก็ทำการฆ่าเขาเรียบร้อยครับ สวัสดีพี่ตัวเขียว เดินออกมาไม่ได้หรอโอเคมันเดินออกมาได้ หลังจากนั้นพวกเราก็ทำการลุมฆ่าพี่ตัวเขียวนะครับผม พอมันตายหมดแล้วหลังจากนั้นพวกเราก็ฟาร์มของกันนั่นเองนะครับผม พวกเราเนี่ยต้องการขนของมานะครับเพื่อที่จะเอาขึ้นรถนั่นเอง แล้วก็จะเดินทางต่อนั่นเองแล้วครับผม หลังจากนั้นมันก็ ใช่ครับ มันมืด โดยที่ XD เนี่ยเขาบอกว่าอันนี้น่ะเป็นคืนฟ้าผ่านั่นเอง พวกเราเนี่ยพอแบบขึ้นรถอะไรกันเนี่ย ตอนแรกกำลังจะออกเดินทางละแต่ GG ยังไม่ขึ้นครับ โอ้โห ตอนนั้นหวาดเสียวมากครับ กลัวฟ้าผ่าแบบ กลัวแบบซุดแบบลงทันแบบป้องอะไรเงี้ย พอพวกเราขึ้นรถกันครบเนี่ยพวกเราก็ทำการออกเดินทางกันเลยนั่นเองแหละครับผม พวกเราเนี่ยก็ทำการขี่ออกมาไกลมากนะครับ พอใกล้ถึงนะครับ XD ก็บอกเฮ้ยป้อมโจร พอตอนนี้ครับ ตอนนี้คือพวกเราถึงหมู่บ้านนะครับผม ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรนะ ผมก็เลยเรียกว่าหมู่บ้านครับ และอยู่ดีผมก็ได้รับ อะไรก็ไม่รู้ พวกผมก็เลยทำการ ผมกับ XD นะก็เลยคิดว่าโอเคงั้นพวกเราจะไปบุกป้อมโจรกันนั่นเองนะครับผม หลังจากนั้นผมกับ XD นะก็เลยทำการจะไปบุก ป้อมโจรก่อน GG ครับ โดยที่ GG เนี่ยเขาจะทำการทำอะไรของเขาให้เสร็จก่อนนะครับค่อยจะมาด้วย ซึ่งผมพูดตามตรงครับ นี่คือการบุกครั้งที่2ของผม ซึ่งครั้งแรกผมแทบไม่ได้ รู้เรื่องอะไรเลยครับ ตอนนั้นผมเล่นกับน้องในโรงเรียนนะครับผม เดี๋ยวพอผมเดินมาปุ๊บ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 ผมไม่คิดว่ามันจะมีอะไรนะเว้ย ผมก็เลยจะเดินเข้าไปในป้อมด้วยซ้ำอ่ะ จนกระทั่งอยู่ดีครับ มันทำการมีกระสุนปืนทักทายมาหนึ่งกระสุนมันได้ทำการตีแล้วนี่มัน jump scare ผมมา2ตัว อันนี้ผมก็โดนยิงเข้าไป แล้วนี่มันก็ตาย1ตัว การต่อสู้อันเมามันก็ได้เกิดขึ้น หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการต่อสู้ครับ ผมก็เสียท่าให้กับตัวที่มีปืน และจากนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ใช่ครับ ผมตาย โดยที่ GG เขาบอกให้ผมนะกระดึบมาหาเขานะครับ เดี๋ยวเขาจะชุบชีวิตผม ผมได้ทำการ ผมก็ได้ทำการ กระดึบไปนั่นเองนะครับผม หลังจากนั้น GG เดี๋ยวเขาก็ได้ทำการมาช่วยผมนั่นเองนะครับผม ผมทำการฟื้นคืนชีพมาแล้วนั่นเองนะครับผม พอเคลียร์อะไรเสร็จแล้วเราก็ทำการเข้ามาครับ เข้ามาในตู้เซฟอะไรไม่รู้ครับผมก็ได้ทำการเก็บเงินแบบ เก็บแบบโอ้เก็บไม่หยุดเก็บไม่หย่อนแบบโอ้ my god และรีบไปสุดท้ายผมได้เหลือให้ XD นั่นเองนะครับผม แล้วจากนั้นพวกเราก็ทำการเดินมาฟาร์มของนั่นเองนะครับผมก็ได้ทำหยิบปืนไป หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการหยิบปืนแล้วก็หยิบยานะครับผม ผมเก็บกระสุนมาผมไม่รู้ใช้ได้เปล่า คือตอนเนี้ยผมกำลังถามคนอื่นนะครับว่าเอ้ยมีใครเอาปืนไหมแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับผมก็เลยเก็บเองหลังจากนั้นผมออกมาผมก็ได้เจอกับสมรภูมิรบซึ่งเนี่ยผมจะกดยิงเว้ยแต่ผมเผลอทิ้งปืนเว้ยอย่างนั้นผมก็ทำการยิงมันไปแต่ยิงเบ้าถึงสองนัดหลังจากนั้นผมก็ฆ่ามันไปหนึ่งตัวจากนั้นคนอื่นก็เฮ้ยดีดีชุบหน่อยผมก็ทำการ เก็บปืนเอาเหี้ยเผลอทิ้งอีกอันนึงหลังจากนั้นผมก็โดนรุมสกรรมแล้วเดี๋ยวที่XD ก็ XD ชุบหน่อยยิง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  ใช่ ผมตายรอบสอง โดยที่คลิปนี้นะครับพวกเราก็ทำการ จบเพียงเท่านี้แล้วพวกเราก็ทำการ เดทกันหมดเลย <laughs> โดยที่สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่อย่าลืมกดแชร์นะครับ อย่าลืมกด subscribe ด้วยครับ